สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่องเกลโซคิวนั่นเองวู้ฮู้วันนี้นะคะพี่เกลก็ได้ซื้อบ้านในเกมซากุระเรียบร้อยนะคะ วันนี้พี่เกลก็ลงเกมซากุระเป็นครั้งแรกนะคะทุกคนพี่เกลก็จะแบบขอไม่ตัดต่อนะจะทำอะไรก็จะทำไปให้ดู ปะ เราไปขึ้นรถกันดีกว่านะคะ หารถนะคะเราจะไปทางข้างหน้านะ เราจะลองขับรถแบบไม่ซนด้วยจ้า ปกติเล่นเกมนี้ที่ไรรถพังทุกที่เลย ว้ายจะขี่ผ่าไฟแดงก็ไม่ได้นะจ๊ะ ลุงลุงกลัวลุงชนอะ เร็วไฟเขียว ไป ไปได้เลยนะคะทุกคนโอ้ยพี่ โหพี่ก็คือแบบว่า เราเราขอขี่วนนะเราอยากขี่ไกลๆนี่เราเราขอมาขี่มาดูโรงเรียนก่อนนะคะทุกคนโรงเรียนเงียบสงบนะคะถึงมันจะไม่มีทางให้ไปแต่เราก็จะไปทางนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะไปออกประตูหน้าโรงเรียนนะคะเพราะมันใกล้มากค่ะทุกคน นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะทุกคนที่ลงคลิปเกมซากุระนะคะ ก็คือผู้ติดตามแทบจะไม่มีเลย แต่แบบว่า อืมไม่รู้อะ คือมีคนนึงมาคอมเมนต์ว่าไม่ติดตามฮ่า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  คือไม่ติดตามก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะอาขี่ผ่าไฟแดงไปเลยไป ไฟเขียวพอดี เงี้ย เราไม่เคยเป็นคนไม่ดีเห็นไหมไม่ชนไม่ได้ โอ้โห แต่เราขอแบบขี่ขึ้นเนินนะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปทางไหน แต่โอ้เออเออนั่นไงชนและ ไม่ต้องพูดนะคะทีหลังทีหลังว่าจะขี่แบบไม่ชนนะคะ ไม่ไม่จริงเลยนะคะทุกคนเราพูดเล่นเฉยๆนะคะ เราไม่เคยขี่แบบไม่ชนได้เลย โอเคเราไปเราไปทางดีๆดีกว่านะเดี๋ยวเราขอขับรถก่อนกลับรถก่อนกลับรถก่อน นี่ไงเห็นไหมชนอีกโรงเรียนอีกต่างหาก ตอนนี้นะคะ ว้ายขอโทษค่ะพี่ค่ะหนูไม่เห็น โอ้โหทีแรกเรากะว่าเราจะไปชวนเพื่อนมาแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าไปคนเดียวดีกว่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเผลอไปต่อยเพื่อนทุกครั้งเลย เราต่อยเพื่อนทุกครั้งเลยนะคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าไปทางไหน ไม่รู้เหมือนกันเอ้ยหรือว่าไปทางนี้น่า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 โอ้ทุกคน ทะเบียนฉันไปหมดแล้วเราต้องไปซ่อมรถสักหน่อย ก็ทุกคนคืออันนี้เราจะไม่ตัดต่อด้วยจ้ะ คือเราจะไปหาที่จอดรถก่อนด้วยจ้ะ เด้อจ้ะ เด้อจ้าเด้อจ้าเด้อจ้าเด้อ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 จ้าเด้อเด้อจ้า เราว่านะ น่าจะไปทางนี้แหละนะ อุ้ยพี่ พี่เอ๋ยพี่จ๋าพี่นาพี่เนยว้ายเอ้ยเราขี่ชนไปเลย เอ้ากำแพงเฉย เอาเอาถอยถอยเอาถอยสิถอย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  ไปเลยจ้าแหม แหม ไปขึ้นเนินตรงนี้ดีกว่านะทุกคนเว้ย คนคือ อู้อู้อู้ เราไม่รู้เหมือนกันว่าไปทางไหนเดี๋ยวเราเราขอขี่ขึ้นเนินไปก่อนนะ อันนี้ฉันว่าน่าจะไปฟาร์มแหละ ฉันว่านะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันหรอกว่ามันไปทางไหน ฉันก็เลยจะขี่มั่วนั่นไงรถคว่ำเป็นไงล่ะทุกคน เรียบร้อยนะคะ อ่ะมาเราก็จะมา กดให้ทุกคนดูนะคะว่าไปตรงไหนนี่นะคะเราก็จะกดตรงนี้แล้วเราก็ จะกดตรงนี้เลยนะคะเราก็จะ หาบ้านที่เราชอบเด้อจ้าเอานี้แหละเอาหลังนี้ อาจจะลองไปโผล่เด้อจ้า เราจะพาทุกคนไปชมบ้านนะคะ นี่นะคะ อ่ะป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 ะ คือมาทางไหนก่อนเดี๋ยวนะ คือเราไม่ใช้เก็ตแพดนี้ได้แล้วทุกคน มันเดินแบบ ซัดแบบซาซาซาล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 าอย่างเงี้ยเลยอ๋อมาทางนี้เราก็งงอยู่ ทุกคนเราจะกลับไปขี่รถดีไหมแต่รถเราคว่ำนั้นเราไปยืมรถผอ.กันดีกว่าค่ะทุกคน รถผอ.คงกระพันนะคะ ไปทุกคนไปยืมรถผอ.กันค่ะโอ้ยช้าเหลือเกิน ไปขึ้นรถนะคะขึ้นรถนะคะขึ้นรถค่ะขึ้นรถ ไปเลยค่ะแหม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 เราจะขี่แบบไม่พังจริงๆแล้วนะคะทุกคน อ๋อเราต้องไปที่ทะเลก่อนใช่ไหม เราก็มาผิดทางนะสิอ่ะถอยไปเลยจ้ะ นี่เห็นไหม รถผอไม่เป็นอะไรเลย เราก็แค่ถ่ายไปเรื่อยๆเร็วๆเร็วๆเร็วๆเดี๋ยวไฟเขียวเดี๋ยวไฟเขียวปะโถ โอ้ย เออเอิ่ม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 โอ้ พี่คะ พี่เห็นรถไหมคะพี่ มานะคะทุกคนโอ้โหยายเปิดเพลงเสียงดังมาก ทุกคนคือ ขอเปิดแสงก่อนนะคือแบบแสงคือแบบเบาเวอร์ว้ายอย่าตกนะเธอแม่ ตายแล้ว ว้ายยังไงก็ต้องตกแต่ฉันไม่ให้ตกไม่ได้ ทุกคนขอเปิดแสงก่อนนะคะทุกคน อ่ะไป ตามมา ทุกคนคือคลิปยาวคลิปยาวอะไรคลิปนี้โอ้โห คันขมคอเลยทุกคน นี่นะคะทุกคน เราก็จะเราเราก็จะทำคลิปไปเรื่อยๆนะคะทุกคนเราก็ทำเราเราก็ทำคลิปไม่ค่อยเป็นนะคะทุกคน ก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไร คลิปคงกระพันค่ะ แล้วไปทางไหนอีกแล้วนะเราลืมแล้วอะทุกคน เราลืมอีกแล้วอะเอ้ยไปทางนี้ป่ะ ทางนี้ป่ะ <gasps> ฉันไปทางไหนเนี่ยโอ้โห ฉันรู้เลยฉันไปไหนฉันไปตุตีน อืมนี่ นี่ คน คือ นี่ขี่มาตูตีนแล้วบอกว่าจะไปไปซื้อบ้านไปซื้อหลังบ้านไปซื้อ เราไม่น่าขี่รถไปเลยทุกคนเราแบบ ไม่ได้เรื่องเลยจ้าไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องนะ แล้วคือคลิปมันยาวเกินไปปะ จะดูจบวันไหนก่อน เธอ เธอแล้วมันไปทางไหนอะเราไม่รู้โอ๊ย อย่าชนรถเลย พี่ไปเลยค่ะไปแจ้งตำรวจเลยค่ะเอ้าพี่ไปไหน เอ้าแทนที่ไปแจ้งตำรวจที่เราชนเขาไปแจ้งตำรวจเลย ไม่ดีพี่นี่ฉันไม่ไปแจ้งตำรวจนะทุกคน อูเว นี่จ้าอ๋อ นี่ไง เราเจอแล้วทุกคนทางไป เราเจอ นี่นะคะ ที่เราเข้ามาแบบไม่ตั้งใจนะคะ นี่นะคะทุกคน นี่เย้ทุกคนเราเจอบ้านแล้วเย้ โอ้โอ้โอ้อ้าว โว้ย นี่อ่ะถอยรถไปอุ้ยทุกคนรถไม่ค่อยพังเลยนะคะ นี่อู้บ้านสวยมากค่ะทุกคนเว้อ อ่ะ จอดรถแบบดีๆนะคะ เฮ้ยเอาเราหันผิดด้าน โอ้โอ้พังไปแล้วพอมาถึงบ้านรถก็พังเลยนะคะทุกคน เอาไปเราจอดหน้าบ้านไปเลย นี่นะคะทุกคนนี่เข้ามาในบ้านก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวนะคะอันนี้ก็จะสามารถเปิดตู้ได้นะคะเปิดปิดเปิดปิดจ้า อันนี้ก็จะเป็นอันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำนะคะทุกคน ห้องน้ำ น้ำทุกคน คนไปขึ้นไปดูชั้นสองกันก่อนนะคะทุกคน ปู่มาแล้วเสียงดังแน่เลยค่ะ ทำคลิปอยู่จ้าทำคลิปอยู่ ทำคลิปอยู่จ้าทำคลิป อ่ะทุกคนนี่เป็นห้องนอนนะคะทุกคนในนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้านะคะนี่ก็เปิดได้นะคะส่วน แล้วอันนี้นะคะก็จะเป็นทาง นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นทางสามารถมาชมวิวได้นะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งที่สามารถทะลุได้นะคะทุกคน น่าจะเป็นห้องอันนี้นะคะ นี่ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นห้องนี้เลยห้องนอนมีสองหมอนแต่เราว่าเป็นห้องนอนเดี่ยว อันนี้ห้องน้ำดูไปแล้วนะคะ หรือว่ายังอ่ะเข้าไปดูอีกทีนึงนะคะ นี่เป็นฝักชักโครกนะคะชักโชคค่ะ ชักโชคชักโครก นี่ก็จะเป็นฝักบัวนะคะนี่ก็จะเป็นเครื่องซักผ้านะคะทุกคน ทุกคน คือคลิปยาวมาก สิบนาทีแล้ว เธอ คืออะไรอ๋ออันนี้นี่ทุกคนนี่ก็เปิดตู้ได้ไม่มีอะไรเลยนะคะอันนี้คือ เล่นแบบว่าแบบ อันนี้ก็คือเป็นเตียงนอนนอนเลยนะคะทุกคน ไม่ใช่โอ้โหปะโท นี่นะคะเป็นเครื่องแต่งหน้าแต่งหน้าหน่อยไม่เอาเราสวยแล้ว เราสวยเราปังเราเวอร์แล้วนะคะทุกคน ไม่ต้องแต่งเพิ่มแล้วนะคะ นี่อันนี้ก็เปิดได้นะคะทุกคนเปิดได้อันเดียวอันเดียว เปิดได้อันเดียวโอ้ทุกคนมีสระน้ำด้วย ว้าวว้าวว้าวมีสระน้ำได้แต่เราต้องบินขึ้นเด้อจ้ะนี่มีที่อาบแดดด้วยอุ้ยเอ้าไม่นอนนะ มันนั่งมันไม่นอนนะทุกคน ไปกัน เฮ้ย เราลืมบอกเลย ตรงเนี้ยเราเห็นอะเราเห็นมันมีตรงนี้นี่ตรงนี้เป็นที่แบบว่าอันนี้ก็จะมีดอกไม้นะคะ แล้วอันนี้นะคะก็จะเป็นที่นั่งนั่นเองนี่นั่งเลย นั่งตรงกลางแล้วเราจะนั่งตรงกลางไหมถ้าเรานั่ง ทำไมเราได้นั่งริมอะ ป้าทุกคน ก็คือ หาทางออกบ้านนะคะ ก็ สำหรับวันนี้พี่เกลก็นี่นะคะพี่เกลก็จะพาชมบ้านนะคะสำหรับวันนี้พี่เกลก็จะแบบพาชมบ้านหน่อยนะคะ นี่นะคะอุ้ยโอ้โหติดหลังคาอีก นี่นะคะข้างหลังนะคะข้างหลังก็จะประมาณนี้นะจ้า โอ้ นี่นะคะข้างหลังก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนข้างล่าง นี่ นะคะทุกคนนี่อันนี้ก็จะเป็นข้างล่างนะคะทุกคน นี่นี่ สำหรับคลิปนี้พี่เกลขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะบ๊ายบาย